ฮัลโหล สวัสดีครับ อยู่กับ Stone Age Begins นะครับ ก็ วันนี้จะมาพูดเรื่อง ของมือใหม่นะครับ แล้วก็คนที่ยังอยู่ระดับกลางๆที่ยังไม่เลเวล 40 นะครับ ก็เป็นเรื่องที่ควรจะรู้ไว้นะครับ เพราะว่าพูดบ่อยมากทำคลิปมาประมาณคลิปเรื่องประมาณ3รอบนี่รอบที่3แล้ว ก็ทำอีกรอบแล้ว ก็ เพราะว่ามันก็มีอะไรอัปเดตขึ้นมาเยอะนะครับ ก็ เลย เหมือนอัพเวอร์ชันแล้วกันนะคิดอย่างนั้นแล้วกันนะครับ สิ่งแรกที่มือใหม่ต้องมีนะครับ ผมจะเปิดในสมุดมันภาพให้ดูนะครับ เพราะว่าจะให้เห็นดูหน้า สิ่งแรกที่ตัวใหม่ต้องมีนะครับ ควรจะปั้นนะครับ ตัวแรก ควรจะปั้นเท ฟูเทล่านะครับ ให้กลายเป็นโบบินนะครับ แล้วก็ ทำโบบินให้ 78 นะครับ เป็นดาวม่วงนะครับ ทำเป็น 6 ดาวม่วงแล้วเป็นบวก 6 พอทำเสร็จปุ๊บแล้วก็ ใส่ rune นะครับ ใส่ rune เดี๋ยวต้องดูตัวให้ปั้นก่อน มีตัวนี้นะครับที่ต้องปั้นนะครับ ก็ วิธีทำก็คือ นั่นนะครับ ก็คือทำไมต้องมีตัวนี้นะครับ ตัวนี้ใช้ในการฟาร์มนะครับ ใช้ในการฟาร์ม แล้วก็ใช้ในการผ่านด่านหลายๆอย่างเลยที่จะเป็นต้องใช้นะครับ ก็เลยจะต้องเป็นต้องปั้นตัวหนึ่งนะครับ แต่ว่าตัวนี้มีข้อเสียคือจะทำให้พ่น turn แรกได้ยากขึ้นนะครับ ก็สำหรับมือใหม่นะครับ อย่างแรกคือทำตัวนี้ ให้เป็นดาวม่วงนะครับ ดาวม่วงก็คือการที่เอาตัวตระกูลมังกรเนี่ยมาให้มันกินนะครับ ซึ่งมีในคลิปเก่าๆนะครับ ก็คงไม่พูดถึงอันนั้นนะมันยาวเกินไปนะครับ ก็ พอมาข้ามขีดจำกัดอยู่มันก็จะบอกว่าไม่ต้องการอะไรต้องการมังกรก็กดให้มันกินอะไรอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวมันก็จะเพิ่มเป็นดาวม่วงเองค่า status มันจะเอา status ที่ดีที่สุดของ2ตัวมาเทียบกันนะครับ ตัวไหนดีสุดก็เอาตัวนั้น ก็คือจะเอาได้ค่าที่มากที่สุดอยู่แล้วนะครับไม่ต้องซีเรียสกับมัน โอเค ก็หลังจากที่ทำตัวนี้ได้วิธีทำให้มันพ่นได้เถอะทำให้มันใช้ skill ได้ turn แรกนะครับ skill ของมันใช้ค่าพลัง 1,000 นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะต้องทำว่องไวให้ได้ 1,400 นะครับ ถึงได้พลังงาน 1,100 ตอนเริ่ม turn แรกนะครับ เพราะฉะนั้น สิ่งที่ควรทำก็คือ อย่างแรกต้องมี rune ครับ rune ทองที่บวก ต้องใช้เฉพาะตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะทำความเร็วยากหน่อยเพราะงั้น แต่ต้องจำเป็นต้องทำนะครับ มีไว้ดีกว่านะครับ ก็ต้องใช้ อันนี้ครับ ความ ใช้เป็น rune ทองเป็นบวกนะ แล้วก็ต่อไปก็นิสัยนะครับ นิสัยก็ต้องตีบวกนะครับ เอานิสัยแบบติดลบนะครับ แล้วก็มาบวกว่องไวนะครับ ใช้ไม้ไวนะครับ วิธีตีบวกนิสัยเข้ามาที่ฟาร์มนะครับ คงจะต้องเลเวล20กว่าๆนะครับ25นะเข้าฟาร์มได้25หรือ30นะประมาณนั้นก็มาที่ตรงก้อนนี้นะครับแล้วกดนะครับแล้วก็กดเลือกตัวมันแล้วก็ใช้ไม้เรียวว่องไวนะครับเติมแล้วก็ วิธีตีบวก อารมณ์ก็วิธีตีบวกนิสัยก็คือ สุ่มไปเรื่อยๆจนได้นิสัยอันเดิมนะครับ นะแล้วมันถึงจะบวกให้นะครับ เท่านั้นเองนะครับ ก็จบไปนะครับสำหรับตัวแรก ตัวที่2ที่ควรจะมีนะครับ คิงบุงกี้นี่ตัวนี้ก็ถือว่าดีนะครับเพราะว่าเป็นตัวที่มามีแรกๆเราก็มีตัวแจกของแจกให้ทำได้เลยนะครับ เป็นตัวที่ค่อนข้างเอาไว้ผ่านด่านดีในช่วงแรกๆครับคนหัดเล่นใหม่นะครับตัวนี้ก็ถือจำเป็นนะครับผ่านด่าน มีก็ได้ไม่มีก็ได้นะครับแต่ถ้ามีก็ดีครับ แล้วตัวต่อไปที่ต้องปั้นนะครับพอหลังจากปั้นโมบิสเสร็จก็คือตัวที่จะปั้นจริงๆก็คืออาจจะต้องตัวนี้นะครับเพราะว่าเราจะเอาไว้ฟาร์ม84นะครับแต่คือเอาโบบิสให้ได้ก่อนตัวนี้คือทำไม่ยากครับตัวนี้ทำให้ใช้ เขาเรียกอะไรทำให้ใช้ skill turn แรกไม่ยากนะครับ ตัวอื่นนะง่ายหมดนะครับมีแค่โบบิสตัวเดียวที่ยาก แต่ว่าพอทำตัวนี้ได้เสร็จก็จะเริ่มสบายแล้ว3ตัวหลักๆนะครับที่อยากจะให้ทำนะครับมีเต่าสักตัวนึงก็ได้หรือไม่ก็โบบิส2โบบิสกับ โกอีบินนะครับ2ตัวนะครับก่อนนะครับ นี่คือสิ่งที่ต้องแรกทำและอีกตัวหนึ่งที่แนะนำมากๆนะครับฮอกกอนครับ ฮอกกอนนี่คือมันมาจาก ตัวนี้ มันมาจากอากัวนะครับ มาจากอากัวแล้วเอาอากัวมาผสมนะครับเอาเศษอากัวมาผสมก็จะกลายเป็นฮอกกอนนะครับฮอกกอนเป็นตัวที่ค่อนข้างดีมากครับใส่ไว้ตรงช่องรอหรือช่องอะไรก็ได้นะครับสามารถเพิ่ม Attack ได้สูงสุดอยู่ที่ 39% ใน2 turn แรกนะครับ ของแต่ละ wave นะครับซึ่งเป็นบวก Attack ให้เราดีมากนะครับต่อให้ไม่เอามาลงสนามหรือมาลงสนามก็ดีนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่น่าปั้นมากนะครับสมควรจะปั้นไว้อย่างยิ่งคนมีทุกคนนะครับ โอเค หลักๆก็ประมาณเท่านี้นะครับสำหรับมือใหม่นะครับแล้วสิ่งที่ถ้าคุณมีพวกนี้เสร็จปุ๊บแล้วคุณทำยังไงต่ออย่างแรกคุณทำก็คือคุณจะสามารถผ่านด่าน ธรรมดาได้นะครับผ่านด่านธรรมดาถึง80ได้อย่างง่ายดายสามารถเก็บฉากได้ นะครับ โอเค บางฉากที่อาจจะมีคนแบบถามกันมาเยอะนะครับว่าฉากนี้ผ่านยังไงยังไงยังไงผมจะบอกเทคนิคการผ่านแบบเบื้องต้นให้เลยนะครับคือเวลาการเราจะดูการผ่านด่านไม่ผ่านด่านเนี่ย เช่นอันนี้จะมีปัญหาบ่อยมากเนี่ยผ่านด่านการผจญภัยสัตว์ล้ำค่าเนี่ย คือมันก็จะบอกเงื่อนไขครับว่าเนี่ย คือดูเส้นทางมันนะครับอย่างเส้นทางนี้เราไม่จำเป็นต้องไปก็ได้นะเรามาเส้นทางนี้เลยก็ได้เนี่ย เวลามาถึงพอมาถึงตรงนี้เสร็จปุ๊บมันจะดูเงื่อนไขเราตรงไหมถ้าเราตรงก็เข้าได้เงื่อนไขอันนี้มันก็บอกว่าให้ใช้ตัวในทีม4ตัวตัวในทีม4ตัวคืออะไรตัวในทีม4ตัวก็คือ1 2 3 4 4ตัว5ตัวปกติเราจะมีทั้งหมด5ตัวแล้วก็มียืมเพื่อนอีกตัวหนึ่งเป็น6ตัวเพราะฉะนั้นถ้าเอา4ตัวเราต้องไม่เอา2ตัวเราต้องออกไป2ตัว ถ้าเอาออก2ตัวอย่างเงี้ยยืมเพื่อนมาอีกตัวหนึ่งก็4ตัวพอดีหรือเราจะเอาของเราไป4แต่เราไม่ยืมเพื่อนก็ได้แล้วไม่มีสำรองก็นั่นก็เป็น4ตัวเหมือนกันนะแค่นี้ เวลาจะเข้าก็พยายามดู node ที่มันให้วิ่งนะครับคือ ดูเงื่อนไขมันนะครับ มันจะมีบางด่านที่ บางด่าน หาก่อนมันจะมีบางด่านที่มันจะดูเหมือนทำให้งงนะครับ ไอ้ด่านส่วนถ้าเป็นด่านอย่างนี้ก็คือเนี่ยต้องมีลูซี่นะครับก็คือต้องมีลูซี่นะ ก็ถึงจะเข้าได้แล้วเอาลูซี่มาเป็นคนใช้ตานี้นะครับมันก็จะมีแบบบางด่านที่มันแบบงงๆหลายๆอย่างมีคนถามกันมาเยอะแต่ผมจำไม่ได้มันแบบไหนนะ5หรือเปล่าวะ58ป่ะ ไม่ใช่ มันจะมีด่านแบบที่ทำให้คนงงๆเยอะๆอยู่อะ แต่ส่วนมากพยายามดูเงื่อนไขของมันแล้วกันนะถ้ามันเป็นให้หาอะไรเงี้ยไม่ยากนะครับ ต่อไปพอคุณจะสามารถผ่านมาถึง80ได้นะครับแล้วคุณก็จะได้เมกาโรสนะครับเมกาโรสตัวนี้ผมแนะนำว่าเก็บไว้ก่อนนะครับยังไม่ต้องเอาไปรวมไม่ต้องทำอะไรอย่างสิ้นนะครับ ถ้าคุณยังตัดสินใจการเลือกทีมคุณไม่ได้นะครับคุณเก็บไว้ก่อนถ้าคุณเป็นคนหัดเล่นนะครับแล้วคุณไปเคลียร์ map ทรหดครับผม เคลียร์ map ทรหดไปเรื่อยๆนะครับเคลียร์ไปเรื่อยๆ เคลียร์จนมาให้ถึง886นะครับ พอเคลียร์มาถึง86ปุ๊บคุณจะสามารถเข้ากองกำลัง8สีได้แต่ระหว่างนั้นก็ฟาร์มกองกำลังได้นะ อันคลิปนี้มันอาจจะไม่ละเอียดรวบรัดนะผมจะพูดหลายเรื่องแต่ว่าเป็นสิ่งที่แบบว่า คุณน่าจะเข้าใจกันนะ เนี่ย คือกองกำลังช่วงแรกๆเวลากองเข้ากองกำลังนะครับพยายามสังเกตอันนี้คือจะได้เงินเพิ่มเน้นไปที่เงินอันนี้เน้นที่หญ้าอันนี้เน้นไปที่หินเอามาแปลงร่างหินเอามาเพิ่มดาวนะครับเพราะฉะนั้นเวลาช่วงเวลาคูณอ่ะเวลาคูณมันก็จะคูณโบนัสอันนี้จะคูณโบนัสได้เงินเยอะขึ้นนี่ได้หญ้ามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ได้นี่มากขึ้นประมาณนั้นนะ มันก็มีด่านเปิดไปเรื่อยๆเปิดไปเรื่อยๆเนี่ย คนก็อยู่ไม่เท่ากันเนี่ยจะมีคนบอกอยู่เป็นกี่คนอะไรเงี้ย ถ้าคุณเคลียร์86ทรหดได้คุณจะสามารถมาตรงนี้ได้ตรงนี้คือจุดที่ดีที่สุดในการฟาร์มนะครับ ในตอนนี้นะเพราะว่ามันสามารถฟาร์มหิน4ธาตุ อย่างต่ำ4ดาวนะครับถึง6ดาวได้นะครับมันเลยเป็นจุดที่ดีมากเลยจุดที่แนะนำนะ โอเคต่อไป เราจะมาพูดถึง อันนี้พูดถึงเรื่องมือใหม่ที่ควรจะทำนะครับคือผมไม่แนะนำให้มือใหม่รีบสร้างตัวอะไรมากขึ้นนะครับหรือว่าสมมติว่าถ้าได้เมกาโรสมาอีกตัวหนึ่งก็จับเมกาโรสกินกันเป็น6เป็นเมกาโรสกินแบบเป็น63อะไรเงี้ยผมเห็นหลายคนนะครับรีบกันหมดเลยนะครับคือจริงๆคุณไม่มีความจำเป็นที่ต้องทำขนาดนั้นคุณใจเย็นๆแล้วรอนะครับรอต่อให้มีเมกาโรส2ตัวก็รอไว้คุณรอเคลียร์80แบบเก็บดาวครบแล้วคุณจะได้โกดนะครับแล้วคุณค่อยเอาเมกาโรสของคุณมาให้โกดกิน แต่ถ้าสมมุติ คุณเอาเมกาโรส2ตัวกินกันเรียบร้อยแล้วหรือว่าคุณอาจถ้าคุณอยากจะทำธาตุอื่นก็แล้วแต่ที่ไม่ใช่ธาตุไฟแต่ถ้าคุณจะทำธาตุไฟ คุณไม่ควรกินก่อน เพราะว่าถามว่าทำไมคุณถึงไม่ควรกินก่อน เพราะว่าการทำเมกาโรสไฟให้เป็น Ghost มันเป็นเรื่องยากมาก ยากมากๆนะครับ มันใช้ทรัพยากรสูงสูง สูงที่สุดในการผสมของเกมนี้แหละตัว Ghost เนี่ย คุณต้องไม่หาตัวเนี้ย คุณต้องไม่หาตัวเนี้ย ตัวเนี้ยเป็นตัวตำนานนะ แล้วใช้75ชิ้น คือคุณต้องไปหาตัวในตำนานตัวหนึ่งแล้วมาผสม แล้วคุณก็มาอำลามันเพื่อเอาเศษ75แล้วมาทำ Ghost ซึ่งแม่งโคตรทำยาก ทำยากชิบหาย ทำยากบรรลัยเลยครับ คือ ท้ออาจจะท้อไปเลยอ่ะการทำอ่ะ เพราะมันทำยากกว่าบัวขาวเยอะนะ โอเค นี่คือเหตุผลว่า ทำไมมือใหม่มาชอบมาถามผมพวกประมาณว่าตั้งแต่ 20 ถึง 40 แล้วผมจะไล่ให้ไปฟาร์มนะครับ เพราะเหตุผลว่า ระหว่างที่คุณฟาร์มกว่าคุณจะถึง map หลังๆอ่ะ คุณอาจจะผ่านไปยากหน่อย ถ้าคุณยังไม่แน่ใจว่าคุณจะเล่นอะไร แต่ระหว่างนั้นน่ะคุณอาจจะได้ login ตาราง มีดวงเปิดไข่ มีนู่นมีนี่ ระหว่างนั้นคุณอาจจะได้ตัวในตำนานตัวอื่นหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือกิจกรรมมาเยอะแยะ ซึ่งตอนนั้นอ่ะ พอเราไปถึงจุดที่เราฟาร์มได้จริงๆอ่ะ เราค่อยคิดว่าตัวไหนธาตุไหนเราเยอะ ตัวไหนเราฟาร์ม เราค่อยดูว่าเราอยากเล่นธาตุอะไร แล้วอาจจะอยากเอาแต่แบบที่เราอยากเล่น หรือเราจะเอาแบบที่ว่าทีมเราเอื้อไปทางทีมไหนก่อนแล้วทำอันนั้น เข้าใจปะคือแบบไม่ต้องรีบทำ ถ้าคุณรีบทำมากเกินไป แต่ถ้าคุณแบบจุดประสงค์ชัดเจนตั้งแต่แรกแล้ว ผมจะเล่นธาตุไฟ อ่ะคุณก็ทำไป ผมจะเล่นธาตุลม คุณก็ทำไป ถ้าคุณมั่นใจอย่างนั้นคุณทำ แต่ถ้าคุณยังไม่มั่นใจ คุณยังหาตัวเองไม่เจอ คุณยังไม่ต้องรีบ คุณไปฟาร์มให้ถึงแบบที่มันได้ฟาร์มง่ายๆก่อน แล้วหลังจากนั้นคุณจะทำตัว6ดาวเอามากินกันเป็นอะไรเนี่ย มันไม่ยากนะครับ เพราะฉะนั้นอย่ารีบนะครับ การรีบมันทำให้สูญเสียกันมาเยอะแล้วนะครับสำหรับคนที่รีบใช้ ไม่แบบไม่ได้ใช้อารมณ์มากกว่าความรู้สึกนะใช้แบบความรู้สึกมากกว่า เหตุผลนะ โอเค ต่อไปผมจะมาพูด ถึงอันนี้ก็พูด เหตุผลแล้วนะว่าทำไมเวลาหรือให้ดูทีมอะไรเงี้ยให้ดูทีมให้หรืออะไรเงี้ยคือบางทีอยากจะให้ดู50ขึ้นไปนะครับ เพราะว่าบางที40พวกคุณยังทำตัวฟาร์มไม่ครบเลย คุณยังไป84กันไม่ถึงเลยบางคนอ่ะ อันนี้เรื่องจริงนะ ยกเว้นว่าบางคนที่เขาแบบเขามาไวจริงๆเขาจะรู้ตัวเองไวมาก เขาจะฟาร์มเสร็จตั้งแต่45เขาก็มีตัวฟาร์มครบหมดแล้วไป84อะไรอย่างเงี้ยนั่นก็คือ เป็นอย่างนั้นนะครับ โอเค ต่อไป ผมจะมารู้ถึงเรื่องตีบอส เรื่องตีบอสเนี่ย เอาจริงๆนะ บอสตอนนี้มีทั้งหมด มีบอสอินซี มีบอสหมา มีบอสมังกร มีบอสทั้งหมด3ตัวนะครับ มีบอส3ตัว แล้วแต่จะบอกว่าไอ้บอสมังกรขอละไว้ก่อนนะครับ เพราะว่ามันผ่านฉาก5ยากนะ แต่ว่าไอ้หมากับอินซีเนี่ย ฉาก5มันผ่านง่ายมาก ง่ายมากๆ ทำไมถึงง่าย ถ้าคุณมีเพื่อน4คนที่รู้จักกันเนี่ย คุณจะง่ายมาก แต่ถ้าคุณไม่รู้จักใครเลยแล้วคุณมาคนเดียวเนี่ย มันจะง่าย มันจะยากขึ้นมาทันทีนะครับ วิธีก็คือ อย่างแรกเราต้องรู้ก่อนว่า การจะผ่านไอ้พวกนี้จริงๆมันเป็นเรื่องที่ง่ายมากครับ โคตร basic คือคุณมีตัวที่โคตร basic คุณก็สามารถผ่านไอ้พวกนี้ได้แล้ว ถ้าคุณเล่นแบบว่า ใช้ common sense หน่อยอ่ะ นะ ก็ ไอ้ทีมพวกเนี้ย ในหนึ่งที่สมมติผมพูดถึงชั้น5นะคือต้องชั้นต่อไปเป็นชั้น5ได้นะ โอเค ผมจะพูดถึง เนี่ย ไอ้เนี่ยตัวหมาเนี่ยชั้น5เลยก็ได้มันไม่ยากมาก คือหมาเนี่ย ปกติโดยพื้นฐานน่ะ4คนน่ะ ผมอยากจะบอกว่า4คนคุณจะมีเพตา เพตาคือเพตา มันจะมีเพตาน้ำแจกอยู่ทุกคนอยู่แล้ว ถ้าเคลียร์แบบทรหดได้ แบบ6มั้ง ถ้าเคลียร์ดาวครบมันจะได้เพตาน้ำมาตัวนึง ซึ่งคุณอัพไปแค่3 skill พอก็ได้ ไม่ต้องมี skill 4ก็ได้ แล้วแต่ อัพแค่3 skill พอ อัพแค่3 skill อันนี้ผมพอดีผมใช้ไฟ เนี่ยน้ำคุณอัพแค่3 skill ก็พอ กลางโล่อันเนี้ย แล้วก็มีประมาณ3 skill อ่ะ จะ2-3 skill ก็ได้แล้วแต่ แล้วคุณก็พยายามให้ทุกคนขี่ตัวนี้ไว้ นะ แล้วก็มีคนหนึ่งใช้เต่า มีคนหนึ่ง มีคนเดียวนะครับ มีคนหนึ่งพกเต่ามา แล้วก็ถ้าเป็นตัวเนี้ย คือมันจะมีทั้งหมด มันจะมีธาตุไฟกับธาตุน้ำนั่นเนี่ย ธาตุไฟธาตุน้ำ เพราะงั้นเราเอาโบบิทไป เราไม่ได้เอาตัวดินไป เพราะว่า ตัวดินมันจะเป่าแรงให้กับตัวน้ำตอน wave 2 wave แรกมันจะเป็นตัวผสมกัน เป็นไฟกับน้ำ wave 2จะเป็นน้ำล้วน wave 3จะเป็นผสม แต่ว่าโบบิทเนี่ยมันมีข้อดีของมันคือมันสามารถเป่า ทะลุ 50% ทุกตัวอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเป่าค่อนข้างแรงนะครับ แม้จะเจอแพ้ธาตุไม่แพ้ธาตุ เพราะฉะนั้นเขาแบบนี้เลยที่ฉันนิยมใช้โบบิทกัน ก็นี่คือเหตุผลที่ต้องปั้นโบบิทแล้วพ่นที่ turn แรก อ่ะ มีเต่า เต่าคือเอามาคนเดียวเพราะว่า ในช่วง turn แรกอ่ะ มันจะมีตัวที่พุ่งชนเข้ามา ถ้าเราเอาเต่าออกไป turn แรกเราป้องกันไว้ ทุกตัวมันจะพุ่งมาที่เต่าไง แล้วโบบิทเพื่อนที่เหลืออีก3ตัวจะสามารถพ่นทำ damage ได้นะ แล้วระหว่างที่โบบิทพ่นทำ damage อ่ะ ไอ้พวกที่เราเอาเพตามายืนอยู่ข้างหลังอ่ะ ทุกครั้งที่มันมีตัวใช้ skill อ่ะ มันก็จะบวกพลังงาน ปึ้งปึ้งก็คือโบบิทเรา โบบิทมันจะมีโอกาสพ่นได้บ่อยมากขึ้นนะครับ พ่นได้มากขึ้น แล้วก็ตัวเราพลังเราจะมีเก็บพลังมากขึ้น ทำให้เล่นได้ง่าย turn 2ก็กลางลงกลางโล่อะไรได้แล้วนะครับ ก็ เราค่อยเอาโบบิทออกมาเป่านะครับคนที่ใช้มังกร turn 2ก็เป่าได้อะไรเงี้ย ส่วน turn 3ส่วน wave ที่2ก็ไม่จำเป็นต้องใช้เต่า ก็ ส่วนมากตัวสำรองนะครับ ตัวสำรองก็คือ อาจตัวสำรองในหนึ่งทีมก็อาจจะมีคนใช้เอา Ghost มาสำรองคนนึง อีกคนเอา Ghost มาสำรองหรือเอามาพ่นเองก็ได้แต่คือหลักๆคือ Ghost มาบวก attack ให้ทีม แล้วก็เป็นอาจจะเป็นลิงตัวนี้ก็ได้บวก attack ให้ทีมเหมือนกัน แล้วก็อาจจะเป็นพาเที่ยวไฟอ่ะบวก attack ให้ทีม พาเที่ยวลมบวก speed ให้ทีมใน turn แรกอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ ผู้ฝึกสัตว์ก็จะเลือกไม่เหมือนกัน พยายามอย่าเอาเหมือนกัน อย่างลูซี่เนี่ย passive มันจะได้บวก attack ให้ทีมเหมือนกัน บางคนก็อาจจะเอา แอนก็บวก attack ได้ แล้วก็ลด defense ได้สร้างโล่ได้อะแอนอีกตัวหนึ่งอีกคนหนึ่งก็อาจจะเอาซาร่าเพราะซาร่าก็มี buff บวก attack ที่แบบรุนแรง 30-40%เลย อีกคนหนึ่งก็อาจจะเป็นคาวี่คาวี่ก็มี buff attack เหมือนกันอะไรเงี้ยใช้หลายตัวให้ buff มันไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ มา turn แรกอัดเป่าเป่าเป่าไว้ก็ไม่ยากอ่ะสองในถ้ำอาบูไม่มีตัวไหนยากเลยบอสอ่ะ นะ ก็ ใช้ประมาณนี้ ส่วน กลางโล่ได้ก็กลางคือแบบไม่ต้องไปรีบร้อนอะไรมากนะครับ คือยังไงเราก็มีกลางโล่ก็พ่นทำ damage ระบบทำ damage ไปเรื่อย แค่นั้นก็ผ่านได้นะครับ ไม่ใช่ยากนะชั้นห้า แค่คุยภาษาคนกันให้รู้เรื่องก็พอนะครับ เพราะว่าบางทีบางคนแม่งแบบ อยากหล่ออ่ะเอาตัว damage มาไม่สนใจอะไร ไม่สนใจอะไรเลย แล้วก็จะมีไอ้พวกที่แม่งไม่ปั้นโบบิทอ่ะคือ เอา skill ตัวเดียวมาแล้วคือมันช้าบางทีแทนที่จะเป่าชุดเดียวแล้วตายเลยอะไรเงี้ยบางที คือก็เอาตัวอะไรมาอ้วนเวอร์เลอะเทอะนะครับ มันมีอยู่เยอะนะครับ ถึงบอกว่าทำไมคุณถึงไม่ปั้นตัวฟาร์มคือมังกรพวกนี้จริงๆมันใช้ครบสี่ธาตุนะครับ แล้วก็ ถ้าเปลี่ยนเป็นพวกตระกูลเสือถ้าเปลี่ยนเป็นอินซีอินซีก็เหมือนกัน อินซีนี่ก็ใช้เปลี่ยนโบวิท เปลี่ยนแค่โบวิท เนี่ย เป็นโบวิทลม เพราะอินซี wave 2มันจะเป็นดินล้วน เอาลมไปก็ไม่ถือว่าแย่นะอารมณ์หรือไฟก็ได้แต่คือจริงๆผมชอบลมมากกว่านะครับ ก็เอาลมไปแค่นี้เองนะครับ ส่วนไอ้ถ้ำไอ้นั่นอะไอ้ มังกรด่านสองมันแล้วแต่สูตรนะ แต่ละคนก็ไม่เหมือนกันไม่เหมือนกัน แต่ว่าของผม ยังทำห้าไม่ได้เพราะว่าเลือดผมมันน้อยอยู่โดนน้องคู่ wave เดียวแล้วมันตายนะ ผมก็เลยขึ้นห้าไม่ได้นะ ไม่ได้ไปโมของเพิ่มเลือดอะไรมันมาก ก็ส่วนมากถ้าเป็นนั้นจะเอาแค่สี่แต่ไอ้ตรงเนี้ยยังไงก็ผ่านห้านะครับ ผ่านโคตรง่ายเลย นะ ขอให้คุยกันรู้เรื่องแค่นี้เอง คือผมอยากจะบอกว่าบางทีคุณอาจจะต้องใช้โปรแกรมคุยนะ เพราะว่า มันพิมพ์บอกกันมันไม่ทัน มันมีเวลานับถอยหลังนะครับ อาจจะต้องใช้โปรแกรมคุยหรืออะไรสักอย่างที่คุยกันรู้เรื่องนะครับ เพราะว่าถ้าคนมันไม่รู้งานจริงๆยังไงก็ต้องคุยกันนะครับนะ เพราะว่าบางทีแบบเราเล่นกับคนอื่นเนี่ยบางทีรับคนนอกมา คนนอกบางทีก็เล่น safe ไป บางคนก็เล่นบู๊ไปอย่างเงี้ย มันก็ทำเราลำบาก นะครับ ก็แค่ประมาณนี้เองนะครับ ก็มีที่ผมบอกมีเพตา มีโบบี้คอมิท่าแค่นี้เอง ก็สามารถเก็บกองกำลังได้ เก็บกองกำลังได้ถ้าผ่านชั้น 5 ก็ได้ทีละ6เศษนะครับ ถ้าเป็นบอสอินซีก็จะ fix เลยว่าได้เศษอินซีนะครับ นี่ผมก็ได้เศษอินซีมาจนทำเป็นได้ตัวนึงแล้วอ่ะ ไม่เคยซื้อนะครับ เศษอินซีไม่เคยซื้อนะ เศษอินซีไม่เคยซื้อเลยนะครับ ก็เนี่ยทำจนได้มาอีก49ชิ้นแล้วเนี่ย เดี๋ยวเต็มอีกรอบก็คงได้ตัว2อะนะ ประมาณนี้เลยนะ ก็มันเป็นวิธีที่น่าสนใจนะครับ ก็แนะนำ ให้เล่นกันนะครับ คือมันไม่ได้ยากอะครับ คือจะใช้เพตาก็ได้คือของผมตอนแรกตัวแรกที่ผมได้มาก่อนที่ผมเคลียร์ผมได้เป็นเพตาไฟเนี่ยผมได้ up skill มันครบแล้ว ส่วนเพตาน้ำผมยังไม่ได้ up skill ผมไม่อยาก กดหินด้วยเปลืองหินนะ ผมก็เลยยังใช้ตัวนี้อยู่นะครับ ไม่ได้กินเพิ่ม ยังลังเลอยู่ว่าจะทำท่าไหนแน่ด้วยนะครับ ประมาณนี้ ก็ หลักๆก็ใช้เป็นเพตาครับ ถ้าเพตายืนหลัง4ตัวไปเลยก็ได้นะครับ คือมันอาจจะช้าครับ แต่ว่ามันเป็นแบบ basic ที่ คุณจะผ่านได้ง่ายหน่อยนะครับ ถ้าใช้เพตา สัก3คนก็ได้ อย่างต่ำต้อง3คนประมาณ3คนดีกว่านะ ประมาณนั้นก็ช่วยผ่านได้ สำหรับกองกำลัง พวกนี้นะครับ ไม่ได้ยากอะไรเลยนะครับ ไม่ได้ยากอะไรเลย ใช้แค่โบบิกก็พอ แต่ว่าผู้ฝึกสัตว์อาจจะเรื่องไม่เหมือนกันแบบบวก buff attack อะไรเงี้ยก็ ยัดพลังอัดเป่าๆไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ตายครับ ไม่มีอะไรมากนะ แค่นี้เอง ส่วนเราทำหลักๆก็ต้องมีมังกรให้ครบนะครับ จริงๆตัวนี้เป็นไฟน่าจะดีกว่านะ ในความคิดผม ผมอยากทำอีกตัวเหมือนกัน จะทำเป็นไฟเลยเอาไว้พ่นลมโดยเฉพาะ แต่ว่าไว้ก่อน ก็ ตัวนี้มันก็พอได้อะเบากว่าชาวบ้านเขาแค่ 20% แต่ถ้าเป่าดินมันก็แรงกว่าชาวบ้านเขา 20% เหมือนกัน ก็ประมาณเนี้ย นะ ประมาณนี้สำหรับ มังกรนะครับ ก็ เลยบอกเสมอนะครับ ว่ามังกรเป็นสิ่งสำคัญที่คุณจะปั้นนะครับถ้าคุณต้องการกองกำลังอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ถ้าคุณไม่คิดว่าคุณจะ community กับใครเลย ไม่อยากลงนู่นลงนี่ก็แล้วแต่คุณนะครับ ไม่อยากลงกองกำลัง ไม่อยากลงตีบอสจ่าฝูงนะ ตามสบายครับ ตามสบาย ก็หลักๆก็เท่านี้นะ ก็มาแนะนำการตีบอสนะครับ มันไม่ยากนะครับ การตีบอสมันชั้น5ไม่ใช่เรื่องยากครับ แต่มันอยู่ที่ว่าคุณไม่พร้อมแค่นี้เองนะครับ คุณเต็มตัวไม่พร้อม แล้วก็อาจจะ ทีมไม่พร้อมอย่างเงี้ยพอถ้าแบบคุณมีเพื่อนสักคนสองคนที่พอคุยกันรู้เรื่อง มันก็ยังพอแบกทีมได้ แต่ถ้าคุณ ไปคนเดียวแล้วแบบแม่งไปเจอพวกอะไรไม่เป็นด้วยนะครับ หรืออะไรเงี้ย แต่ว่าปกติคนที่ขึ้นมาชั้น4ชั้น5ชั้น5ได้มันน้อยนะครับที่จะเล่นไม่เป็นนะ มันน้อยนะครับ ถ้ามีก็ มันคงเป็นเรื่องแปลกพอสมควรเนี่ย หลักๆก็ประมาณนี้นะครับสำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ แล้วก็ผู้เล่นกลางๆนะครับ ที่ต้องการจะลงอะไรอย่างเงี้ย ตั้งแต่1 ถึง 4 1 ถึง 50เลยนะครับ ผมแนะนำว่า ก็ควรตัวที่ควรปั้นนะครับ ประมาณนี้ โอเค วันนี้ผมอาจจะพูดเร็วไปหน่อยนะพอดีมันเหมือนมีเสมหะตลอดเวลาเลย รีบๆพูดหน่อยมัน ติดคอนะครับ แบบเหมือนมีอะไรติดคออยู่อะ โอเค ก็ เท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปแนะนำนะครับ ก็ทำเวอร์ชันที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้นะ ก็ลองดูแล้วกันครับ หลักๆก็อย่างที่บอกนะพยายามผ่านด่านผ่านฟาร์มไปก่อน arena ช่วงแรกๆก็อย่าเพิ่งไปรีบร้อนครับเพราะว่า arena มันก็มีพวกที่แบบแต้มมันเยอะๆแล้วเลิกเล่นนะครับมันก็มีพวกแต้มเยอะๆแล้วเลิกเล่นด้วยอะไรเงี้ยมันก็จะทำให้ ค่อนข้าง จะขึ้นมายากสำหรับผู้เล่นใหม่อะไรเงี้ยคงต้องใช้เวลานิดหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ยังไม่ต้องรีบร้อนนะครับ ค่อยๆทำทีมหลักให้ได้ก่อนทีมฟาร์มนะครับ มันเหมือนคุณเล่น MOBA หรืออะไรพวกนี้ครับ ถ้า คุณไม่ฟาร์มก่อน คุณไม่อะไรก่อน คุณจะเลเวล1ไปตีป้อมเลยไหมล่ะ ถ้าคุณคิดว่าคุณทำได้คุณก็ทำ ถ้าคุณทำไม่ได้คุณก็ค่อยเชื่อผมแล้วกันนะ โอเค เพราะว่าบางที ผมแนะนำไปแล้วมันก็ไม่ค่อยเข้าหูกันเท่าไหร่นะบางทีแบบผมแบบ คุณแบบอยากให้มาดูทีมให้ แต่ว่า ผม บอกให้คุณไปฟาร์มเนี่ย คุณก็ไม่พอใจนะพวกคุณอาจจะไม่พอใจกันว่าทำไมไม่ดูทีมมาให้วะอะไรเงี้ยก็ บางทีคุณเลเวล20กว่า ให้ผมดูอะไรอ่ะ คือระหว่างที่คุณ20กว่ากว่าคุณจะไป40กว่าคุณจะทำตัวฟาร์มครบกว่าคุณทำโบวิเพิ่มใน turn แรก คือก่อนหน้านั้น ระหว่างนั้นคุณอาจจะได้ตัวในตำนานอีกก็ 2-3 ตัว ซึ่งมันเป็นธาตุอีกธาตุหนึ่งก็ได้ มันอาจจะเปลี่ยนชีวิตคุณในการเล่นธาตุอีกธาตุหนึ่งเลยก็ได้ แล้วคุณจำเป็นต้องรีบร้อนแต่เลเวลแรกๆเพื่อทำตัวมันขึ้นมาหรอ นะครับ การทำตำนานขึ้น6ดาวช่วงแรกๆเนี่ย โดยที่ไม่มีด่านฟาร์มมันยากมากนะครับ มันใช้ตัวกินเยอะมาก แล้วมันใช้ค่าหินค่า up skill เยอะมาก มันคุ้มค่าหรือเปล่า เพราะฉะนั้นก็ลองถามตัวเองดูว่าจะฟาร์มก่อนหรืออยากจะเก่งก่อน แต่เก่งก่อนก็ไม่รู้จะเก่งได้แค่ไหนนะ ก็ ประมาณนั้นนะครับ วันนี้ก็เอาแบบคร่าวๆนะรูปรัดหน่อยเพราะว่าผมเห็นบางคนก็มีคนเล่นใหม่เยอะนะครับเพิ่งเริ่มเล่น10กว่าวันเพิ่งเริ่มเล่นนู่นเริ่มเล่นนี่เดี๋ยวต้นๆอะไรเงี้ย นะ อันนี้ผมจะกล่าวถึงเรื่องธรรมดานะไม่พูดถึงเรื่องกิจกรรมนะปัจจุบันหรืออะไรอย่างนี้นะ ก็ทั้งหมดก็ประมาณนี้นะครับ ก็ลองดูแล้วกันนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ ตัวแรกผมแนะนำโบบิทนะครับ มันทำให้คุณผ่านด่านได้ง่ายค่อนข้างง่าย อีกตัวนึงที่ต้องมีนะครับ ตัวนี้ครับ เพราะว่าเอาตัวนี้มาบวก Attack ได้นะครับ แม้เราจะเอาใส่ในช่องสำรองก็ได้ ไม่อยากมันลงมาก็ได้แล้วแต่นะครับ มันจะบวกให้ Attack ในทีมเรา โจมตีแรงขึ้นนะครับ แล้วตัวนี้ทำง่ายนะครับทำ6ดาวม่วงง่าย แล้วก็ ค่อยมาทำตัวนี้ตัวถ้าทำตัวนี้พ่นอะไรได้เสร็จเรียบร้อยแล้วพอตั้งหลักทีมได้ แล้วแบบอย่างเงี้ยเอาตัวนี้มาอีกตัวหนึ่งครับ นะบางทีมันก็จะช่วยเราผ่านด่านได้ค่อนข้างดีนะครับ มันจะช่วยเราผ่านด่านได้ ผ่านบางด่านได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ ถ้าผ่านด่านตรงไหนไม่ได้บางทีก็ใช้ยืมเพื่อนเอานะ เราค่อยทำตัวนี้ให้ได้เพื่อฟาร์ม84แค่นี้เองนะครับอยากให้ได้ฟาร์ม84ทุกคนนะครับ เดี๋ยวพอคุณ ผมพูดว่า84กองกำลัง84คุณไม่เข้าใจหรอกแต่คุณจะเข้าใจเมื่อคุณได้มาถึงมันเองนะครับคุณจะเข้าใจว่า ชีวิตคุณจะดีขึ้นนะครับนะ แค่นั้นเองผมไม่อยากต้องโฆษณาต้องพูดอะไรมากเพราะว่าถ้าคุณเล่นมาถึง84แล้วคุณจะเข้าใจเอง นะ มันเป็นแบบ เหมือนพื้นที่ที่ทุกคนต้องอยู่อะครับ คุณแค่เริ่มใหม่คุณยังไปถึงที่ที่คนอื่นเขายังอยู่ไม่ได้แค่นั้นเอง คนอื่นเขาอยู่ในเมืองกันละแต่คุณแบบยังอยู่แถวชนบทอยู่เนี้ยคุณก็ต้องพยายามดันตัวเองเข้ามาในเมืองให้ได้นะอะไรประมาณนั้นเพื่อให้คุณเจริญเติบโตได้เท่าเขาอะไรเงี้ย ประมาณนั้นนะครับ ก็ลองดูแล้วกัน ถ้าเชื่อก็ ทำตามไปไม่เชื่อก็แล้วแต่ นะตอนนี้ก็ทำหลายคลิปแล้วขี้เกียจพูดซ้ำด้วยเหมือนกัน โอเคครับไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าถูกใจกดไลค์กด subscribe หน่อยแล้วกันนะ ไม่ต้องกดก็ได้ถ้าไม่ถูกใจไม่ได้ว่าอะไรนะ โอเค ถ้ากดไว้มันก็ดีตรงที่ว่าเวลา stream หรืออะไรเงี้ย stream หรือ ชมคลิปมันก็จะมีแจ้งเตือนแค่นี้เอง นะมันก็ดีกับคุณไม่ได้ดีกับผมเท่าไหร่เพราะว่าผมก็ไม่ได้ตังค์จาก YouTube นะผมไม่ได้ subscribe เยอะขนาดนั้น นะ โอเคครับส่วนวันนี้ก็สวัสดีครับ